มาแล้ว Hellbeast RDA อะตอมแทง วันนี้ใช้ วันนี้สีที่ได้มาคือสี Gold สีทองนั่นเอง แล้วก็มีที่ขูดเช็ครหัสนะ ในกล่องก็จะระบุมาว่า มีตัวอะตอม พิน บี เอฟ ลวด ศูนย์จุดสามเจ็ด โอห์ม อ่า ฟิวแคปตันคอย อ่า คอยคัตตันทู เอเซสซอรี่ต่างๆ ขอแกะหน่อยนะ ค่อยๆ ค่อยๆ Hellvape อืม ในกล่องก็จะมีอะตอม สีโกลพระเอกของเรา ผมว่างานดีนะ ก็จะมีขูดขูดขีดขีดนิดนึง อืม เดี๋ยวนี้ไม่มี serial number แล้ว นี่เลย ขอใส่กับสีเงินเงินนี่แหละ อืม เสาอะตอมก็ประมาณนี้ ดิฟทริป แยกเป็นชิ้นๆเลย top cap นี่แหละที่ผมต้องการ หนามาก เขาบอกว่าจะมีประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบเก้า รูหรือ เจ็ดสิบแปด รูนี่แหละ โอเค ขอดูในกล่องนิดนึง เหมือนเดิมนะครับ อะตอม Hellvape นี่ เขาก็จะมีบอกเลย ถ้าพันลวดตามแนวนี้ก็ตัดขาที่ห้ามิล ถ้าพันตามนี้ก็ตัดขาเจ็ดมิล แล้วก็จะมี user manual การใช้งานเบื้องต้น จะมีการบอกวิธีรายละเอียดต่างๆโอเคคร่าวๆดูในกล่องซิมีอะไรมาให้มั่ง จะมีลวดฟิวแอปตัน แล้วก็สำลีเชือกรองเท้าให้อย่างละคู่ แล้วก็เหมือนเดิมจะมีโอลิงสำรองให้ แล้วก็น็อตสำรอง แล้วก็ขั้วพิน บี เอส สำหรับกล่องบีบสกองพิน แล้วก็แบบนะอ่าตัวนี้เป็นตัวขาวัดลวดตามสติกเกอร์เลย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาอันนี้ให้ดู แต่ว่า unboxing ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ